สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากให้คุณมีสุขภาพดีในทุกวันนะคะ วันนี้ฮันเตอร์จะพาทุกคนไปติดตามผู้ใช้งานจริงสำหรับผลิตภัณฑ์ FIT S Organic ของเราค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อ้อยหรือเปล่าคะ พอดีอันนี้มาจาก FIT S Organic นะคะ อยากจะมาสัมภาษณ์พี่อ้อยวันนี้สะดวกไหมคะ
เชิญเลย
ขอบคุณค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากให้คุณมีสุขภาพดีในทุกวันค่ะ วันนี้นะคะฮันเตอร์ก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษที่เราจะมาบุกบ้านสัมภาษณ์เขานะคะ ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก สี่ กิโลกรัมภายใน สาม สัปดาห์เท่านั้นค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อยนะคะ ตอนนี้คือได้ลดน้ำหนักกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า FIT S ค่ะ มีหลายๆคนถามอ้อยว่าเนี่ยหุ่นไปทำอะไรมาทำให้หุ่นเล็กลงนะคะ คือในผลิตภัณฑ์ของ FIT S เนี่ยมันมีคุณสมบัติ มันเป็นนมโปรตีนออร์แกนิกค่ะ มีคุณสมบัติ สาม อย่างนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก ผิวพรรณ และก็เพิ่มสารอาหารค่ะ มันเลยทำให้การลดน้ำหนักของอ้อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะพี่อ้อยฮันเตอร์อยากจะให้พี่อ้อยเนี่ยช่วยแชร์ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ FIT S Organic ตัวนี้เนี่ยในการลดน้ำหนักให้สวยแบบนี้ให้กับผู้ที่ชมอยู่ตอนนี้หน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะ อ้อยเป็นคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจในการใส่เสื้อผ้าเลยค่ะ เวลาที่ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยจะซื้อเสื้อผ้าที่ปกปิดส่วนเกินน่ะค่ะ มันทำให้รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยเราไม่มีเวลา ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ไม่มีเวลาออก ไม่มีเวลาที่จะแบบไปหาอาหารดีๆอะค่ะ หลังจากที่ทาน FIT S ตัวนี้ไปแล้วอะค่ะ สัดส่วนดีขึ้น น้ำหนักลดลงค่ะ สี่ กิโลภายใน หนึ่ง เดือนค่ะ และยังมีพลังงานในการทำงานตลอดทั้งวันด้วยค่ะ
ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะพี่อ้อย ทีนี้อยากจะรู้เพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่อ้อยเนี่ยมีปัญหาหรือว่าสภาพร่างกายมันเป็นยังไงก่อนที่จะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเราคะ
จะบอกเลยนะคะว่า FIT S เนี่ยทานง่ายมากๆเลยค่ะ เช้าก็ได้บ่ายก็ได้ค่ะ วันละ สอง แก้วค่ะ รสชาติเนี่ยบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ รู้สึกอิ่มนานไม่หิวจุกจิกด้วยค่ะ และด้วยเทคโนโลยีไซนิกนะคะ คือสเต็มเซลล์พืชใหม่ล่าสุดในประเทศไทยค่ะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการดูดซึมและเก็บสารอาหารในเซลล์ค่ะ ได้รับการตรวจสอบจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ ค่ะ ทำให้รู้สึกปลอดภัยในการทานค่ะ หากคุณนะคะคือหนึ่งคนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพค่ะ ปลอดภัยลองเปิดใจ FIT S ตัวนี้เลยค่ะ รับรองว่าชอบอย่างแน่นอนค่ะ
นี่แหละค่ะพี่อ้อยการทานผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพทำให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดีควบคู่กันไปด้วยค่ะทีนี้ฮันเตอร์เห็นพี่อ้อยเนี่ยชอบทำอาหารอยากจะรู้ว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยในการ mix กับอาหารต่างๆบ้างไหมยังไงช่วยแชร์ให้กับคนที่สนใจอยากจะเอาไปทำบ้างเนี่ยเขาได้ทราบกันหน่อยค่ะ
ค่ะ FIT S ค่ะ ทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ ช่วยลดน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพค่ะ และยังช่วยรู้สึกมั่นใจในตัวเอง สุขภาพตัวเองมากขึ้นค่ะ มีความสุขกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ไม่ลังเลที่จะแนะนำ FIT S เนี่ยให้กับทุกคนที่กำลังมองหาวิธีการลดน้ำหนักและมีสุขภาพที่ดีแบบมีประสิทธิภาพค่ะ ยินดีค่ะ สินค้าเขาดีจริงๆค่ะ เลยอยากมาแชร์ให้กับทุกคนรู้จักค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ
เอาละค่ะทุกคนยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อยมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์การลดน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมกับผลิตภัณฑ์ FIT S ในวันนี้สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ